Please subscribe us. ตอนเนี้ยเอ่อพวกเรากำลังทำกล้วยอะไรนะครับ
บานาน่าทาทาแทงค่ะ
บานาน่าทาทาแทงครับ
เป็นขนมฝรั่งเศส
และ โอ้น่ากินจังเลยครับ
ใช
แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเครื่องปรุงต้องทำอย่างไรครับ
่
ก่อนที่ก่อนที่จะทำกิน
เรา อ๋อ ก่อนที่จะทำนะคะ เราก็จะต้องมีเป็นแพนอันนี้เนาะ กระทะนะคะ ที่เราสามารถเอาเข้าเตาอบได้
ครับ
เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายแดงลงไป กับน้ำตาลทรายขาวผสมกันนะคะ ให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้ากรัม ใส่น้ำลงไป เล็กน้อยนะคะ
แล้วก็
แล้วก็
ก็มีอบเชยป่น
จะมีอบเชย
นะครับ ซินนามอน ลูกจันทร์ป่น นัทเมก แล้วก็มีกล้วยที่เราบีบมะนาวกันดำมานิดหนึ่ง
กล้วยก็ ต้องเป็นกล้วยที่ไม่สุกมากนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปเคี่ยวในกระทะ ถ้าสุกมากเกินไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะเละก่อน ก็ต้องเป็นกล้วยที่เฟิร์มหน่อย
อ้าว อืม
แล้วก็เนยจืดนะครับ โอเค
เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อน อ่า ดูไฟนะคะจะเป็นไฟอ่อน
แล้วถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงล่ะ
ไฟแรงเนี่ยคาราเมลก็จะไหม้
อ้าว โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนคาราเมลเป็นสีทอง น้ำตาลทอง
โอ้ และตอนนี้น้ำตาลทองยัง
ยังครับ จะต้องใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่ง
แล้ว Eddie อยากอยากดูตอนที่มันสีทอง นั้นก็ต้องรอแป๊บหนึ่งสิครับ
ใช่ ตอนนี้คาราเมลเราจะมีความร้อนสูงมากเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่สามารถจะเอามือจิ้มลงไปได้นะคะ
โอ้ โอ
มันจะล้วกมือเราแล้วเราจะแบบว่าเจ็บปวดมากเลย
โอ้ย
เราต้องค่อยๆเคี่ยวมันทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดไฟแรงมันคง
ไม่เลย
ไหม้เลยและยิ่งเจ็บหนักกว่าครับ
เจ็บหนักเลยครับ เพราะว่ามันจะกระเด็นออกจากกระทะของเรา เคี่ยวไปเรื่อยๆ
อืม อืม อ่า เสร็จแล้วอันนี้ร้อนมากไหมครับ
ร้อนมากเลยครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นไซรัป
โอ้
มันจะเป็นเริ่มข้น เห็นไหม มันจะข้น
เป็นทองเลยโอ้โห
ใช่ เราก็จะใส่กล้วยลงไป
และกล้วยมันจะกลายเป็นทองเหรอครับ
กล้วยมันก็จะ ช่วยให้ ไอ้ตัวเนี้ยมันซึมเข้าไป อ้อ ก่อนที่จะกล้วยใส่เราก็ใส่เนยก่อนค่ะ ใส่เนยก่อน
โอ้ ลืมไปสนิทเลย
ลืมสนิทเลย
เออ ทำไมเราต้องใส่เนยด้วยครับ
อันนี้เป็นส่วนผสม เพื่อที่จะให้ มันอร่อยไง
โอ้
เป็นสูตรของทาทาแทงเขา
เป็นสูตรของ
การทำทาทาแทง ก็คือ น้ำตาลและเนยผสมกัน
มันก็จะได้ความหวานมัน หวานจากน้ำตาลแล้วก็มันจากเนยเนี่ย หอม
ขอดมหน่อยสิ
อืม
อืมเดี๋ยวผมกำลังดมอยู่ครับ ผมได้รสชาติผมได้กลิ่นแล้วครับหอมมากเลยครับ นี่กล้วยครับ ว้าว
เรียงลงในกระทะเลย สวยๆ Eddie พอสบ้างหรือเปล่า
โอ้ผิดพลาด
ที่ใส่
อ่า
สี่สาม
Eddie ถ่ายแล้ว
สอง เออเดี๋ยวตัดออก ลงแล้วนะ ต่อไปเราจะเอาแป้งลงนะคะ ค่อยๆเอาแป้งลงไปบนกระทะ ตรงนี้จะร้อนนะ ทุกคนต้องระมัดระวังด้วย จะร้อนมาก คาราเมลมันร้อนมาก
ให้ต้องต้องให้ผู้ใหญ่จับใช่ไหมครับ
ใช่ผู้ใหญ่เลยครับ
อันนี้
เด็กๆไม่ได้เลยนะครับ
อันนี้ผมควรไม่จับเพราะผมเป็นเด็ก
ใช่ ตรงนี้นะ เรามาดูวิธีคลุมแป้ง เอามือกด เอามือกดลง
อันนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ
ผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ
ห้ามเด็ก <laughs> มีดก็ต้องห้ามเด็กเหมือนกันครับ
ใช่
ทำไมต้องใช้มีดมานั่นด้วยครับ
เราจะเจาะให้เป็นรู
เพื่ออะไรครับ
ระบายอากาศครับ
โอเคครับ
ระบายอากาศ หลังจากนั้นเราจะเอาไปอบ ในเตา
อันนี้ต้องใช้ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช่ เพราะไม่งั้น เด็กๆมันอันตรายมากเลยครับ นี่นะ
เนี่ย
อ่ะ เสร็จแล้ว ไปที่เตากันค่ะ ตั้งไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา เราจะอบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
พร้อมยังสาม
ว้าย อ่าแล้วเราจะตั้งไว้กี่นาทีครับ
ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
โอ้มีเครื่องอัตโนมัติด้วย มีโอ้โหมีหลายเครื่องเลยที่นี่ ยังมีเครื่องนี้ด้วยโอ้โหแต่เครื่องนี้เสียยังอ่ะ เครื่องนี้เสียยังอ่ะ โอ้ไม่เสียเหรอโอ้นึกว่าเสีย <laughs> ถึงถึงมีโอ้มีเครื่องสองอันเลย เออ
นะครับ บานาน่าทาทาแทงนี่นี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ้าว
นู่นครับ
นู่นครับบานาน่าทาทาแทงอันนี้มันกล้วยอันนี้มันเค้กคนละอย่างเออ มั่ว
ผิดแล้ว
เนี่ยตาตาแตง
ระวังร้อนนะ
นั่นมันเค้กอะไรครับ
เค้กสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
เออ มั่วครับตากล้องมั่ว
เนี่ยตาตาแตง นั่นไม่ใช่ตาตาแตงเนี่ยไม่ใช่ตาตาแตง
อันนี้มันตัดตูด
เนี่ยครับตาตาแตง ตาตาแตง คืออะไรครับ
บานาน่าทาตาแตง
กำลังจะพลิกมันนะครับ พลิกด้าน
ทำ
ปุ๊บ
ทำไมต้องพลิกอะครับ
นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะรอดู ทำไมทำไมต้องพลิก
จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
จะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นจังเลย ตึ๊ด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 
แดง
แวบ เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติด
ต้องเอานี้มา
เมื่อตอนนั้นเราทำแอปเปิลตาตาแตงแต่เสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายมันมาครับเรากินมันหมดแล้วครับ
เอา ที่นี่เหรอเดี๋ยว
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยครับแต่เสียดายไม่เป็นไรกล้วยตาตาแตงมาแทนเลย
ใช
ผมต่กใจมากเลยทำไมเราทำแต่ตาตาแตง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  ครับ
เครื่องเมลหนักมาก
น่ากินเลยครับแต่มันคาราเมลยังร้อนอยู่ไหมครับ
อืม ร้อนครับ
ต้องรอให้อุ่นๆรอกี่นาทีครับ
โอ้ครึ่งชั่วโมงเลยครับถึงจะเย็น
อุ้ย นานจังเลยอะครับ
โหน่ากินมาก
น้ำลายไหลเลยครับ
อืม เนี่ยสิคาราเมลดีมากเลย
กล้วยตาตาแตงยิ่งน่ากินกว่าแอปเปิลตาตาแตงอีกใช่ไหมครับ
เนี่ยนะผสมกับเอ พอใช้น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาล
ยิ่งน่ากินกว่าอีกใช่ไหมครับ
น่ากินนะครับ
อยากกินเลยเหมือนกล้วยช็อกโกแลตเลย
อืม
ลูกเคยกินกล้วยช็อกโกแลตที่ไหนมา
Eddie ชอบช็อกโกแลต Eddie ชอบช็อกโกแลตกับชอบกล้วยครับ
อืม
สีสวยนะนี่
อืม อืม
สีสวย
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จ yes
yes
ผลสำเร็จ เย้ เมื่อตอนแรกเกือบจะไม่สอนสำเร็จแล้วนะครับ เกือบจะทิ้งต้องโดนทิ้งกลายเป็นว่า ได้ผล เย้
พรุ่งนี้ชิม
อืม